Test Hubsan H ห้าศูนย์สอง S นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ของพี่วิสาร อันนี้ผมดำเนินการคร่าวๆให้นะครับ อันนี้หลังจากที่พยายาม ทำนู่นนี่นั่นมาสักระยะใหญ่แล้วเนี่ย ก็ น่าจะบินได้แล้ว อันนี้ยังไม่เคยบินนะครับ จะบินพร้อมกันครั้งแรกพร้อมถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ว่าจะบินได้ไม่ได้แค่ไหน จะมี เหตุผิดพลาดอะไรไหม อันนี้ไม่ทราบเลยจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดู ตอนนี้ลำอยู่นู่นนะครับ นี่นะฮะ ผมจะลองสตาร์ทนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้วิธีสตาร์ทนะครับ พอดีไม่เคยขายตัวนี้ โอเค ขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่ากล้องไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวผมลองลดระดับลงมาให้ดูก่อนนะครับ อ๋อโอเค หมายความว่าปุ่มนี้ดันขึ้นไปข้างบนคือการ return home นะครับ พอดีผมไม่มีคู่มือนะครับ ก็เลยไม่ทราบ โอเค ในขณะเล่นอาจจะต้องดันอันนี้ลง เดี๋ยวลองลงจอดดูก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมสับสวิตช์ return home เนี่ย น่าจะเป็นปุ่มนี้นะครับ ดันขึ้นไปเนี่ย ปรากฏว่ามันยกตัวขึ้นไปนะครับ โอเค มอเตอร์ดับนะครับ มอเตอร์ดับละ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทแบบนี้นะครับ โอเค ต้องอยู่ตำแหน่งล่าง มอเตอร์หมุนนะครับ ยกตัวลำครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่ง control ทิศทางนะครับ หันซ้าย หันขวา อันนี้สามารถปรับ sensitive ได้นะครับ จากที่ผมลองเข้าไปเข้าไปมั่วๆเล่นคู่มือนะครับ ปรับให้เนียนขึ้นได้นะครับ อันนี้จะไวๆหน่อย คือตะกึ่นนิดเดียวไปเลยนะครับ สามารถปรับให้มันช้าลงได้นะครับ เดี๋ยวผมลงจอดก่อนนะครับ เอาไปตำแหน่งที่ปลอดภัยก่อน เดี๋ยวผมลองปรับความเร็วให้นะครับ เออ โอเค เอา normal mode พอนะครับ โอเค เทสใหม่นะครับ มาดูความแตกต่างนะครับ อ่า ไปเนียนขึ้นเยอะเลยครับ สมกับเป็นโดรน จี พี เอส ละ ก็ไปไม่ฮวบฮาบเหมือนตอนแรกนะครับ แต่ก็ยังไวอยู่นะครับ ก็ยังไวอยู่ ให้ดูภาพนะครับ โอเค ผมลงจอดครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวโอเค ที่เหลือก็เดี๋ยวผมลองดูเรื่องของรีโมทให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรเสื่อมบ้างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ